ต้องพิสูจน์ตรงนี้ว่าเฮ้ยที่ฉันตั้งข้อสงสัยแล้วอายัดไว้อะถูกต้องแล้วหรือมันยังไงฮะ
คืออย่างนี้ประเทศเราเนี่ยปัญหาคือเราไว้วางใจใครไม่ได้เลย <laughs> แม้กระทั่งระดับสูง
ฟังดูขำแต่แบบท้อมากแบบแย่มาก
ไว้วางใจใครไม่ได้ผมไม่รู้ที่เขาอายัดนี่เขาคุยกันหรือไปก่อนหรือเปล่า
เวรของกรรม
ถูกไหมฮะเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกนะเดี๋ยวเดินไปตามเกมก่อนเหมือนหลายๆ
ครับครับ อายัดไว้
คดีอ่ะ
อดทนหน่อย91วันนะ
เอ้ยมันกระแสมันแรงนะตอนนี้ก็แจ้งข้อหาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับภาระการพิสูจน์ก็เป็นของเขาซึ่งเขาอาจจะเตรียมตัวไว้แล้วอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าสุดท้ายถ้าจะยึดจริงก็ต้องไปผ่านคณะกรรมการนู่นนี่นี่นั่นไปฟ้องศาล
ครับ
มันก็ต้องใช้เวลานะฮะมันก็ต้องมีความชัดเจนพอสมควรนะเพื่อความเป็นธรรมเขาเราไม่รู้ว่าเขา ไปฟอกกัน จนมันหลายซับซ้อนบางทีอาจจะพิสูจน์ไม่ได้ นะครับ
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายไม่แน่ใจ
ครับ
นะฮะ
คุณอันมันมีอย่างนี้อีกนะ
ครับ
อย่างที่ท่านวิรุณอธิบาย สมมุตินะจนสิ้นกระบวนการนะ จนยึดนะมันจะมีกระบวนการร้องขอให้มีการปล่อยการยึดอีกนะ
อ๋อ นี่เลยอายัดไปแล้วนะต่อให้ไปถึงขั้นยึดแล้วนะ
สมมุติอันนี้ผมหมายความว่าผมมองไปข้างหน้าเลยนะคือแบบก้าวข้ามช็อตไปเลยนะ
ครับ
สมมติก้าวข้ามช็อตยึดแล้วเนี่ยมันมีกระบวนการร้องขอให้ปล่อยการยึดได้อีกนะ ดังนั้นเนี่ยถึงได้บอกถ้าไม่เกาะติดนะครับ
อย่าวางใจ
อายัดที่เราคุยกันเนี่ยเรื่องความผิดมูลฐานตกลงถ้าเกิดคุณชี้ความผิดมูลฐานไม่ได้คุณอายัดไว้ก็ไม่ได้นะ
มันมีทางออกฉุกเฉินอยู่เรื่อยๆ
ใช่
ถูกต้องแล้วสมมุติว่าคุณชี้ความผิดมูลฐานได้ปรากฏว่าสิ่งที่ยึดไปเนี่ยท้ายที่สุดเขาร้องขอปล่อยแล้วเขามีเหตุผลในการที่จะมาร้องขอปล่อยคุณก็ปล่อยได้อีกนะ